ผลิตภัณฑ์ซักผ้าสูตรเข้มข้น Fine Line Deluxe Perfume ช่วงที่แล้วเส้นได้จัดชุดในธีมซานต้าขาวแดงเสร็จไปแล้วหนึ่งชุด แต่ชุดในธีมนีออนจะสว่างแสบตาหนุ่มไว้ขนาดไหนไปชมกันค่ะ
มาเดี๋ยวลุคที่สองใช่ไหมคะธีมนีออนไปปาร์ตี้กับเพื่อนที่ทองหล่อนึกถึงอันนี้เลย นางมีเป็นกางเกงเขียวของนาง ได้ใช้แล้วนะคะสีเขียวตรงนี้ไม่นีออนให้ถีบเลยใครบอกว่าอ๋อนี่สีเบาไปตีตาแตกตีตาแตก
โอ้นีออนมากอันนี้
แว่นตานอกจากอันนี้แล้วใช่ไหมเราจะเพิ่มความเก๋ถ้าอย่างเงี้ยมันก็จริงๆมันก็ปาร์ตี้ได้แล้วแหละมันมีความแบบว่าคือแว่นมันก็มีความเป็นประหลอดอยู่นะคะมันก็
ได้มันดุ
go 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 แต่ว่าเดี๋ยวนี้ปาร์ตี้เนี่ยมันต้องเพิ่มความแบบจัดจ้านเข้าไปอ่ะมันก็จะเป็นอย่างนี้นะคะ
อ่ามีสายคล้องหน่อยเหรอไปจริงๆเลยเนี่ย
จะมีความเป็นสร้อยกางเกงตัวนี้คิดว่าจะได้แต่ว่าเพื่อความมั่นใจขออีกทีหนึ่งก่อนโอเคสีดำหรอเนี่ยเห็นไหมมันก็แบบไม่มีความนีออนแต่ว่าถ้าสีดำแล้วเป็นเสื้อสีอย่างเงี้ยมันก็ได้ไงเอาออกมาก่อนอันเนี้ยเป็นกางเกงตัว
เพี้ยนมากปากอากาศร้อนเนาะ
love มันมากนะคะอามาริเกงยีนเนี่ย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 ตัวละสี่หมื่นตัวละสี่หมื่น
กางเกงผมอะราคายังไม่เท่ากระเป๋าเขาเลยแต่อย่าลืมว่ากางเกงผมอะผมได้ใส่ทุกวันนะ
ปีที่แล้วบอกว่าจะให้นาฬิกานาฬิกาเรือนสามล้านนางบอกงั้นงั้น งั้นงั้นคือมันไม่ชอบอ่ะคนเรามันไม่ชอบอ่ะคือให้มาก็โอเคขอบใจถ้าวันหนึ่งที่เกิดขัดสนกูคงขายอะไรขัดสนกูคงขายอะไรอย่างนี้แต่ถ้าเกิดให้ของเล่นแบบจริงป้าให้จริงป้าแบบคนมันชอบอ่ะแววตามันออกคิดในใจให้ขนาดนี้ในสิ่งที่กูไม่เก็ตวันเกิดกูมึงต้องวางกุญแจรถแล้วแหละมึงต้องวางกุญแจรถแล้วแหละ
อ่า
ให้ของขวัญกัน
อืม
หลักล้านเลยเหรอ
ไม่ไม่ได้ให้
พูดพูด
พูดเป็นเล่นๆ
อ๋
ถึงเออแต่นางไม่
อย่างนั้นน่ะ
อ
เอา
นางไม่เอา
นางไม่สนใจเลยสามลงสามล้านเผลอๆเอาไปขายแล้วซื้อหมีแทน
นางไม่เอา ใช่
อ่า
เฮ้ยขนาดนั้นเลยเหรอไว้
สามล้านหาชาแนลวางดีกว่านะ
ไม่แต่แต่ผมบอกผมบอกเขาบอกว่าเออเฮ้ยแบบ
หมีชาแนลอย่างเงี้ย
<laughs> เราคิดแล้ว
ไม่ต้องซื้อแบบของแพงๆแต่ซื้อของที่ผมชอบอ่ะผมจะถูกใจกว่า
อืม อ่า
ตัวบอล
อ่าอันนี้คือดีใจแน่นอนของเล่นดี่ใจแน่นอน
ของเล่น ใช แค่สองอย่างในชีวิตไว้มีแค่สองอย่าง
อ่าอ่าอ่าแล้วอย่าง
อืม
ตัวบอลกับของเล่น
อย่างเวลาเขาทำคลิปกันน่ะเขาชอบ prank กันใช่ไหม
ใช่
คู่นี้เคยมีแบบแบบ prank กันของรักเอาของเล่นไปไปทุบอะไรอย่างงี้มีปะ
นี่ไงคลิปที่เอาของเล่นไว้ไปจุ่มช็อกโกแลตอ่ะคนดูเยอะมากแล้วคนแบบชอบมาก
คนสะใจ
คนสะใจมาก
อาการไว้เป็นไงวันนั้น
เอาไว้การไว้เสียหลักเลยแต่ประเด็นคือเราสะใจที่แบบเขาออกไปข้างนอกใช่ป่ะแล้วเราก็เตรียมการเอาช็อกโกแลตมาโรยเอ้ยละลายกับความร้อนให้มันเป็นฟองดู
อ่า อ่า อ่าอ่า
แล้วเราก็เอาของเล่นมันอะจุ่มในช็อกโกแลตเลยเคลือบไปเลย
เอาอะไรไปจิ้มเอาอะไรไปจุ่มอันนั้นนะจำได้ปะ
เอาโงกุลกับลูฟี่
แล้วเขาไม่ตกใจเหรอ
เออแล้วแล้วไว้กลับมาเป็นไง
ได้บอกว่าได้ปั้นช็อกโกแลตเป็นรูป
ปั้น
อ๋
รูปของเล่น
อ๋อเรา
อ
เป็นปั้น
เฮ้ยเฮ้ยเจ
คือคือมันไม่ได้ว่าเหมือนเป๊ะแต่มันเค้าโครงมันเป็น
๋ง อ่า ทรงมัน
เออ
เค้าโครง
ใช่อ่
เออ
ใช่เราก็เฮ้ยโอ้โหตั้งใจแบบปั้นหนอฝึกทำอะไรอย่างเงี้ย
า เท่ว่ะเออเออเออดีใจเลย
ดีใจกำลังจะกัดเลย <laughs> จะกัดปะวะวันนั้น
เออ
กัดเหมือนแบบกัดกัดขาเพราะเราไม่อยากแบบหักหัว
อะ
อ่าค่อยๆกินอ่ากึ๊บ
หรืออะไรเงี้ยเราก็เอาส่วนที่แบบว่าเออหักกัดขาพอกัดไปปุ๊บเอ้าเฮ้ยทำไมมันเป็นแบบเหมือนตีนลูฟี่
แล้วเป็นไงพอรู้ว่าโดนแพร้งโกรธไหม
ตอนแรกอ่ะก็ก็เหมือนก็โกรธนิดนึงว่าแบบอ้าวเฮ้ยทำไมเอาของเล่นมานี้อะไรอย่างเงี้ยแต่เขาก็แบบว่าเอ้ยแบบเหมือนเลือกตัวที่มันแบบว่าไม่ได้แบบว่าไม่ได้รุนแรงมากนะอะไรอย่างเงี้ย
อืม ไม่ได้ว่ารุนแรงมากอ่า
เวลาเราแกล้งอ่ะคือเราเราเราเรียวไงคะแล้วเรา
เออ
อืม
ก็คิดว่า คนดูจะเสพได้ประมาณไหนแล้วเราจะแกล้งคนของเราได้ประมาณไหนบางทีมันแกล้งกันแรงเกินไปมันจะดูเกรียน
อืมอืม อืมอืมอืม อ๋อของเราแบบพอน่ารักน่ารักอืม
ก็เลยแบบเออก็เราก็ต้อง safe หน่อยแล้วก็เราก็ต้องวางแผนไว้ก่อนแล้วว่าหลังจากที่แกล้งจบแล้วเราจะทำไงต่อเราต้องรับผิดชอบอันไหนที่ตัวไหนที่เรารับผิดชอบไหวก็ทำ
อ๋อ อ๋อ
ถ้าไม่ไหวก็ไม่ต้องทำ
โอเค
อ๋อ
โอเค
เออ ชุดที่สองถือว่ายากไหมอะสอดอ
ชุดที่สองเนี่ยไม่ยากเท่าชุดแรกชุดแรกอะมันมันไม่อย่างที่บอกค่ะมันมันไม่ได้แต่งตลอดไม่แต่งทุกวันอะไรอย่างเงี้ยแต่อย่างชุดที่สองคือมันแค่หาชุดที่มันเป็นสีที่มันแบบจิ๊ดจ๊าดออกไปกับ accessory ที่มันแบบเข้ากับปาร์ตี้อะไรอย่างเงี้ยก็
อืมอืม อืม อืม
อืม
ก็รอดแล้ว
อ่า
จริงๆอะปาร์ตี้ไม่จำเป็นต้องสีฉูดฉาดก็ได้สีขาวก็ได้เพราะว่าพอเราไปงานปาร์ตี้มันก็จะเจอ
มันก็จะมี
จะ
แสง
แสงนู่น
อ๋
นีออนใช
นี่
อ่าไฟแล้ว
อ่
่
ก็จะได้
า มันก็จะเกิดขึ้นเอง
อ มันก็จะเรืองแสงขึ้นมาถ้า
อ่าเขาคิดมาแล้วไง
ใช่ใช่
สีขาวอะเนาะโอเค
เออ ถ้าอย่างนั้นไปดูดีกว่าค่ะ ว่าชุดที่สองธีมนีออนจะออกมาเป็นยังไง ไปจัดกันต่อเลย
จริงๆถ้าเป็นกางเกงตัวเนี้ยเสื้อตัวนี้ได้เลย เข้ากันเลยเห็นไหมมัดย้อม มัดย้อมนี่ก็ได้นี่ตัวนี้นางชอบมากนางชอบใส่มากแล้วทุกคนก็ถามเยอะด้วยแล้วผ้าก็บาง
โอ้โหสีปี๊ดมากอันนี้
อุ้ยอันนี้คือแบบว่าตรงตรงอยู่เลยตรงเลยจัดจ้านเลยจัดจ้านในย่านทองหล่อเลยได้แหละแต่ว่ามันมีอีกถ้าแต่งธีมนีออนเนี่ยง่ายเลยเพราะว่าเพราะว่าช่วงนี้นางก็ฮิตอินอยู่ เสื้อกล้ามอันนี้ก็จะเป็นออกแนวปาร์ตี้เลยปาร์ตี้แบบว่า full moon สงกรานต์นีออนแล้วแถมเป็นมัดย้อม อันนี้ก็จะแบบอันนี้ก็ตรงนี้จะเป็นความแบบหวานแหววไอติมไอติมไอศครีมหน่อยมาเดี๋ยวเราเลือกกันเลยอุ้ยคิดไม่ถูกอ่ะอันที่แล้วยังแบบตัวเลือกยังน้อยยังพอไอ้นี่ได้แต่อันนี้คือแบบว่าชอบทุกอันเลยอยากให้แบบว่าขน costume ไปแบบว่าเกินครึ่งทางถ่ายรูปปุ๊บเปลี่ยนอีกชุดหนึ่งอะไรอย่างเงี้ยพวกได้ทำกันอย่างนี้จริงๆนะอย่างเช่นไปเที่ยวอย่างเงี้ยไปต่างจังหวัดน่ะชุดว่ายน้ำเนี่ยไปสองวันเอาไปสิบตัวสิบตัวมันเป็นอย่างนั้นเดี๋ยวนี้ทุกคนเนี่ยคือ trick อ่ะกางเกงได้แล้วหรือว่ามันยังไม่พอเขียวกับเขียวแล้วหมวก อุ้ยนี่ไง นี่ไงความเป็นแบบว่าเนี่ยน่ารักเลยน่ารักเลย ที่ไว้ใส่หมวกนี้อยู่เวลาแบบเนาะเวลาไปปาตรงปาร์ตี้อะไรอย่างงี้ ได้อยู่
ไอ้หมวกนี้น่ารักดี
เออหมวกน่ารักเรนโบว์
อ่ะเดี๋ยวขอเลือกเสื้อก่อนอ่ะขอเป็นตัวนี้
แล้วอยู่ด้วยกันไม่ได้นะ
นี
อันนี้ดีสุด
่เป็นตัวนี้ค่ะเป็นมัดย้อมแบบสีสันหน่อยนะคะหมวกอ่ะจริงๆก็ใส่ได้แต่มันจะอยู่เยอะไปไม่ต้องเซ็ตผมหล่อๆไว้เข้าอ่ะโอเค
อ่า
อา
เสร็จส่องชุดแล้วเออ
อืมได้ชอบชุดไหนมากกว่ากันในมุมของคนจัด
ชอบปาร์ตี้ค่ะ
ชอบนีออน
อ่า
ใช่
ใช่ไหม
มัน
ใช่
อืม
มันสนุก
ก็ปามันก็ปาร์ตี้ทั้งคู่นะ
ใช่
อืมอืม
อืม
ไม่ไม่ปาร์ตี้นีออนเออ
นีออนใช่ไหม
อืม
มันแบบสนุก
ถามไว้ดีกว่าเคยเห็นสอดอจัดชุดให้เราป่ะคะ
อืม
โอ้น้อยเลยครับ
แล้วเห็น
อืม
ไม่ค่อยเลย
บรรยากาศที่เขาจัดให้วันนี้เป็นไงบ้าง
อืมคือคือเหมือนแบบรู้สึกแบบ แปลกใจที่แบบว่าเออแบบจัดมาคือคือเอาจริง
อืม
ๆ คือเราก็ชอบนะ
อืม
อ่า
ที่เขาจัดมาไม่ใช่ว่าเราไม่ชอบ
ครับ อืม
ก็เออเหมือนแบบ
taste ดี
เออเหมือนรู้รู้ใจเราว่า
taste ดี
อืมอืม
เราอยากแต่งแบบไหนอะไรเงี้ย
หมวกไม่ชอบใส่อะไรอย่างงี้ก็
อ่า
อืม
แบบเออจัดให้อะไรเงี้ยแล้วอืยากไปเที่ยวต่างประเทศกันนะมีจัดเสื้อผ้าให้กันไหมคนนึงพับคนนึงเอาลงกระเป๋าอะไรอย่างเงี้ยเออบางคู่ก็จะมีอย่างเงี้ยคู่นี้เป็นไงเวลาเดินทาง
อ ม
จัดจัดจัดตลอดแม่หนูนะ
ใครจัดให้ใคร
ไว้จัด
จริงป่ะเราพ่อบ้านเหรอ
หรอ
พ่อบ้าน
เอาลงกระเป๋าเหรอ
ไม่ ผมเป็นคนเอาลงกระเป๋าเพราะว่าเห็นแล้วมันหงุดหงิด
เออ ทำไมอ่ะทำไมอ่ะ
คือเพราะว่าได้เป็นคนผู้หญิงที่แบบว่าเหมือนเอายัดยัดยัด
เออ
โยนลงมา
ยัด
ยัดเลย
โยนลงมาอย่างเงี้ยเหรอ
ยัดยัดใส่
ไม่อาจจะไม่ไม่ยัดโยนขนาดนั้นแต่แบบอย่างเงี้ยแล้วก็ปุ๊บปุ๊บไม่เลียงไม่อะไรคือพับพับแบบลวกๆแล้วก็ลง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 
ไม่ประเด็นคือถ้ามันไม่พับดีๆอ่ะมันจะมีกระเป๋าใบถัดไปมันจะมีกระเป๋าใบถัดไปซึ่ง
อ๋อเหรอ มันจะงอกออกมาอีกอ่
มันงอกไป
คนแบกก็คือเรา
า
อ๋อ
อ่า ฉะนั้นคือถ้าเราจัดกระเป๋าให้มันอยู่ในใบเดียวได้เราก็ไม่ต้องแบกหลาย
อืม
อ๋อนั่นคือเหตุผล
ใบ
เหมือนเห็นตัวเองวัยหนุ่มๆไงไม่รู้เนี่ยรักษาเขาไว้นะไม่มี
อืม
ค่ะ
ใครยอมเราขนาดนี้แล้วนะ
เขาดีเหมือนพี่เลยใช่ไหมคะ
โอ้หาคนยอมผู้หญิงนี้ลำบาก
แต่พี่เผือกเป็นคนดีจริงๆนะเออใช่ใช่พี่เผือกเป็นคนดีพี่เผือกเป็นคนที่แบบเออเป็นพ่อของลูกที่ดีเป็นสามี
เออเออดีๆนะดีๆเกินอะไรอีกอ่ะ เออเออ
ค่ะ
ที่ดีคอยดูแลครอบครัวที่ดีด้วยใช
เออ่
มาแบบน่ากลัวมาก
เนอะ
เออมึงชมกันอย่างนี้มึงด่ากันดีกว่าไอ้จี๊ด
นิ่งๆมากเออ
ทำไมอ่ะ
มึงชมแล้วกูไม่ชินมึงชมแล้วกูไม่ชิน
เวลาไปทำงานเนี้ยหรือว่าถ่าย
อืม
YouTube อะไรอย่างเงี้ย
อ่าอ่า
เสื้อผ้านี่ใครเป็นคนเตรียม
อ่าถ้าเป็นถ่าย YouTube เป็นได้เตรียม
อ๋อโอเค
เป็นได้เตรียมคือได้จะแบบคอยแบบดูว่ามันเหมาะกับ
อืมอืม
product อะไรของลูกค้าแล้วก็ต้องใส่ยังไงอะไรอย่างเงี้ยเพราะว่าได้เป็น
อืมอืม เขาจะเป็นคน brief brief
เป็น production
brief เขาให้เขา
อ๋อ
ใช่ใช่
จัดชุดอย่างที่เรามอง
ผมมาบีบมาเพราะว่าเหมือนผมคุยกับลูกค้าผมก็จะมาบอกเขาว่าสีอะไรเขาก็จะเตรียมชุดไว้ให้
อืม อ่าอ่า อ่าอ่า
อ๋อ
อะไรเงี้ยครับ
อยากเห็นแล้วว่าชุดนีออนว่าใส่ออกมาจะเป็นยังไง
เออ
โดยเฉพาะขาสั้นเนี่ยแขชอบมาก
อ๋อชอบมากเลยค่ะน่องผู้ชายเนี่ย
ชอบมาก ใช่ไหมใช่ไหมเพราะฉะนั้นไปดูกันดีกว่าครับไว้แต่งออกมาจะเป็นยังไงไปจัดกันต่อเลย
อ่าไหนชุดที่เขาให้เตรียมอ่ะ
โอ้โหเตรียมไว้หมดแล้วจ้า ตามคำสั่งเลยจ้านู่น
โอ
ส้องลุคสองธีม
ย ไหนโอ้โหมีผ้าพันคอด้วย
อ่ะต้องมีถ้าไม่มีนี่ drop เลยนะ
อ่านี่อะไรนี่เสื้อขาวแดง
ตรงเป๊ะ
ถูกต้องนะกางเกง เออโอเคใส่ได้รองเท้าแดงด้วย
ได้ใส่ได้
เออ
เออถือว่าตรงธีมแล้วก็นี่อะไรรองเท้าเขียวกางเกงเขียว
อืม อืม
เออเฮ้ย
นีออนพอไหม
เขาไม่อยากให้บีร้อนอ่ะใส่กางเกงขาสั้นดีกว่าจะได้คล่องตัวนีออนจนงานเขาโกรธ
และเสื้อ โอเค
จัดจ้านในย่านทองหล่อชัวร์
ได้อยู่
มีแว่นด้วยนะ
โห option เต็มนะเนี่ย
เดี๋ยวมาก
อ้าวนี่ taste อะไรนี่ taste สอนออนไซน์รีบไปเปลี่ยนก่อนเดี๋ยวไปเอากล้องไม่ทัน
ด่ากันอีกแล้ว
ไม่ทันไร
เออ เฮ้ยเฮ้ย
คุณนี่เลือกถูกจริงๆเสื้อยืดก็โอเคแล้วแล้วก็กางเกงก็โอเคสบายดีจริงๆนี่แบบนี่ชุดนี้ผมให้คุณสิบเต็มสิบเลยเนี่ยเดี๋ยวเขาไปเปลี่ยนอีกชุดหนึ่งดีกว่าเดี๋ยวดูว่าจะเป็นยังไง
ลิเวอร์พูลช่วยไว้แท้เลยอะ พันออกจากผ้าอย่างเงี้ย
ขอดู
อ๋อ
ได้เห็นไหมบอกแล้วเฉียบขาด
โอ้
โอ้โห
โอ้
ได้เห็นป้าบอกแล้วว่าได้
เฮ้ย นี่ต้องใส่แว่นตาเลยนะ
ใช่ไหม
เพราะมันสะท้อนแบบกางเกงกับรองเท้าตัวเอง
แสบเองเหรอ แสบตาฮะ
โอ้โหสีสันนับแสบตามาก
คุณต้องเอาสร้อยมาข้างๆตรงคอหน่อยเออใช่ให้มันห้อยๆอย่างนี้
นี่เหรอ อ่าเออมีแบบความแบบทองทองนิดนึงใช่ไหม
อ่ะ อ่ะพอเหนื่อยพอเหนื่อยถอดแว่นถอดแว่น
เฮ้ยโอเคอยู่เขาชอบอันนี้สิบเต็มสิบเหมือนกันอ๋อ
ชอบปะ ฉันบอกแล้ว
ใช้ได้คุณ
อย่างทีนี้จะให้แต่งตัวให้ปะ
เออ
ต่อไปเนี้ย
ได้ไปยังอะ
ไปดิ
คุณจะรีบออกไปเอากล้องไหมเหรอ
เออปะเออว่ะ
ไปเถอะเร็ว
โอเค
เลย
อ่ะไว้ชอบชุดไหนมากกว่ากันครับ
อืม
ชอบชุดหลังครับ
ชอบนีออนเหมือน
อ๋อ
อ่าชอบ
กันก็ชอบเหมือนได้
นีออน
นีออน
เลย
ครับ
เอ
ใช่
อืมปกติแต่งตัวแบบนี้ไหมเวลาไปข้างนอก
อ
ก็มีนะครับคือสีที่เป็นพวกแบบนีออนสีสีอะไรอย่างเงี้ยมีเยอะ
อืม อืม
อ๋อ
สีเขียวสสีเขียวสะท้อนแสงอะ
อืม
มีเยอะ
เนาะมีเยอะหลายตัวครับ
อืมก็ไม่ได้เป็นคนที่แต่งตัวแบบสีดำอย่างเดียวตลอดเวลา
อ๋อ
ใช่
ก็
ก็มี
ใช่ครับ
มีสีมาด้วยครับ
สีสันด้วยโอเค
จริงๆจิ๊บชอบทั้งสองชุดเลยนะ อย่างชุดแรกจิ๊บชอบไอเดียของสอดอมากเลยที่แบบผ้าพันคอลิเวอร์พูลอะไรหลายคนที่แบบเป็นแฟนบอลไม่มีวันหยิบเอาออกมานอกจากเชียร์ฟุตบอลอยู่บ้าน
จริง
อ่า
แต่ด้วยความที่แบบเออสอดอ
จริง
create ขึ้นมา มันทำให้ผ้าพันคอตอบโจทย์ลุคคริสต์มาสได้เลย
กลายเป็นคริสต์มาสขึ้น
ใช
ทันที ใช
มาเลยนะ
่
่ เพราะเวลามันพับๆเราก็ไม่ได้เห็นนะว่าเป็นลายอะไรมาก
ใช
แล้วมันก็คือมันก็กลายเป็นแบบเออเออเออมันดูคริสต์มาสไปเลยทันทีใน
่
เข้าธีมพอดี
ลุคแรกใช่ ส่วนอันที่สองเนี่ยชอบมากกับการที่เล่นแบบเล่นสีที่ข้างบนแบบเหมือนสาดสีเข้ามาเลย
ค่ะ
แล้วก็ท่อนล่างกับรองเท้าให้มัน match กัน มันจะได้แบบอย่างน้อยคุมโทนอยู่อะไรอย่างเงี้ย
อืม
เจ๋ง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 กับความคิดนี้
ก็ถือว่าผ่านทั้งสองสองชุดสองโจทย์
ผ่านมากๆค่ะ
ก็ได้เห็นกันไปแล้วทั้งชุดปาร์ตี้คริสต์มาส
อืม
ครับ
แล้วก็ธีมนีออนนะครับแต่ว่าช่วงหน้าครับคุณผู้ชมครับเขาจะต้องมาจัดชุดให้กันภายใต้ธีมที่เรากำหนดแล้วก็เสื้อผ้าที่เราเตรียมไว้ให้ด้วย
ใช่ ใช่
แต่จะเป็นธีมอะไรเดี๋ยวกลับมาช่วงหน้ากับช่วง Dress Me Up แปลงโฉมที่รักั
Dress Me Up แปลงโฉมที่ร ก
เบิกของปริศนา อะไรอ่ะ